วันนี้จีน่าพามาชม Toyota Revo รุ่นหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นรถยนต์ปี 2019 รถสวยมาก ๆ เลย ในงบแค่ 429,000 เท่านั้นเอง คุณจะได้รถสีเดิมสวยทั้งลำแบบจัดหนักจัดเต็ม ใครชอบรถความสีเดิม ความสวยแบบบางเดิมเนี้ยบจากโรงงานเนี่ย คันนี้เอาอยู่เลยค่ะ สีเดิมบางทั้งคันสวยรอบคันเลยค่ะ คันนี้ดู detail สีได้เลยนะ ทุกอย่างทุกจุดนะคะ เป็นตัวยกสูงมีบันไดข้างขึ้นให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาพร้อมกับตัวมือจับโครเมียม แล้วก็ในส่วนของหูกระจก ซึ่งเป็นหูกระจกที่มีไฟเลี้ยวอยู่บริเวณนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่ท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะ พอเราย้ายกันไปที่ข้างหลังแล้วเนี่ย เราจะเห็นทรวดทรงของเขาที่ค่อนข้างโดดเด่นน่าค้นหาเลย และอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยเนี่ยคือข้างในห้องโดยสารค่ะ ซึ่งนะคะรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะปีใหม่ และพร้อมกับคันนี้เนี่ยเป็นเจ้ารถยนต์เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงด้วยนะคะอ่ะเข้าสู่ภายในกันค่ะ แยกหน้าหลังแล้วเปิดแคปได้ชัดเจนนะคะ แบบนี้เลย มาค่ะ เดี๋ยวจีน่าลองสตาร์ทให้ดูก่อน วิ่งแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะ เลขไมล์แท้ไม่มีการกรองไมล์อย่างแน่นอนสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนนะคะ เบรก ABS มีนะคะ พร้อมสับเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทั้ง Eco Mode ฟังก์ชันอื่นๆ Eco Mode Power Mode แน่นอนค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับความเดิมของโรงงานเขา นอกจากนี้ในเรื่องของฟังก์ชันมัลติมีเดียของเขา CD หรือใครที่ต้องการเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะ และนอกจากนี้พอนั่งดูคันนี้จะเป็นเบาะที่เป็นเบาะผ้าลายริ้วสวยแบบนี้ ตามฉบับเดิมของ Revo นั่นเองค่ะ มีช่องเก็บแว่นตา มีไฟนะคะส่องสว่างให้บริเวณนี้ 2 จุดนะคะ พร้อมทั้งช่องเก็บของใส่ของเยอะมากๆเลย พร้อมทั้ง book service ด้วยนะ ดีมาก รถยนต์ลำนี้เป็นรถปี 2019 นะคะ ย้ำอีกที ปีใหม่ไมล์น้อย วิ่งมาแค่ 70,000 กิโลในรถยนต์ปี 2019 เท่านั้นเองค่ะ ถูกใจเนี่ยต้องจัดแล้วนะ เพราะว่ารถสวยมากๆอ่ะ สิ่งต่อไปที่ไม่ควรจะพลาดคือ เดี๋ยวเราไปเปิดฝากระโปรงให้ดูกันค่ะ เอาละค่ะ เข้าสู่หัวใจหลักนะคะ ต้องไม่พลาดนะสำหรับ Toyota Revo คันนี้ภายในไปแล้วมาหัวใจหลักกัน หัวใจหลักคันนี้เรามาดูด้วยกันเอาตามฉบับของคนที่อยากเริ่มต้นดูรถด้วยตัวเอง ง่ายๆเลยนะ หัวน็อตตรงนี้ไม่เคยขันแม้แต่จุดเดียวนะคะ พร้อมทั้งนี่แผ่นเพจยังอยู่นะคะ ป้ายมกรับรองมาตรฐานจากโรงงาน หรือแม้แต่ไอตัวจุดเล็กๆ อย่างจุดแต้ม QC พวกนี้แม้แต่บาร์โค้ด QR code เดิมจากโรงงานนะคะส่องไปก็ดูได้นะ เนี่ยไม่ได้มีร่องรอยแบบสนิมอะไรเลยนะ สวยงามที่สุดนะคะลำนี้พละกำลังเดิมๆจากโรงงานเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ใครถูกใจยังไงก็เข้ามาลองทดลองขับได้หลายคนเนี่ยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของเจ้า Toyota Revo กันมานักต่อนักแล้ว ซึ่งคันนี้เป็นรถยนต์เครื่อง 2,400 ซีซีเป็นตัว PRERUNNER นะคะ ซึ่งให้พละกำลังพร้อมทั้งประหยัดน้ำมันได้อีกด้วย ดีมากๆเลย สายบรรทุกเนี่ยหรือว่าสายแบบอยากได้รถกระบะไปขนของสักอย่างเนี่ย จีน่าว่าคันนี้น่าจะเหมาะนะ 429,000 เป็นของคุณค่ะ เคยเปิดบัตรมา เคยมีบัตรเครดิตมานานกว่า 1 ปี หรือว่าเคยผ่อนอะไรมาก่อนนะคะ มาเลย แบงค์แดงใบเดียวออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ย้ำนะคะ โปรนี้เครดิตดี หรือข้าราชการมาได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเครดิตออกได้เช่นเดียวกัน มาหาเรา มาคุยกับเราก่อน หลังไมค์ได้เลยนะคะ ออกรถง่ายแน่นอน ส่งฟรีทั่วไทย ทำสัญญาฟรีทั่วประเทศ ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างฟรีหมด ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ไป